สวัสดีจ้า น้องมือชื่อจำกัว
มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนน้อยสิพามากิน อะไรเนี่ย
ปลาดิบจ้า
ไม่ใช่ปลาดิบ หมกหม้อปลาจ้า หมกหม้อปลากด พูดก่อน
หมกปลากดจ้า
<laughs> แล้วหนูจะไปไหนน่ะ ฮะ น่ะ
ส้มตำ
กินส้มตำ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า มาพร้อมกับข้าวเหนียว กล่องข้าวสาวเปียโนน้อย โอ้ย หมกหม้อปลากดจ้าพี่น้องจ้า ปลาเนื้ออ่อนเนาะจ้า เฮ็ดเองแซ่บเอง ป๊าดพี่น้อง สาวปลาไปเก็บมัน อุ้ย มันสุดยอดเด้อปลาเนี่ย มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้องจ้า แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา ว้ายพี่น้อง แซ่บ แซ่บที่สุดในบรรดาปลาละปลากด ปลาพี่น้องจ้า ปลาเก็บมาแต่สังนาอีย่าเข็ม ลาวสูบปลา ปลาแซ่บ อู้ สาวปลาหมกใส่ผักอันนี้ ผักกาดดอก ผักกาดกระจอด อีย่าบดนั่นล่ะ ซุ่มไปเก็บมามื้อนั้นบ่ทันหมด พี่น้อง
เป็นสมจาน
คันมันจืดในโลแพงค่ะเดี๋ยวนี้พี่น้อง
แม่ สวัสดีคุณจ้า กินส้มตำปลาแดกใส่ตัว
อ้าว สาวอันเนี้ย แซ่บ บ่มีความสิเว้าสิว่าพี่น้อง น้ำมันก็นัวนัวหอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวสุดท้าย แฟนหล่อ แซ่บ เดี๋ยวหัวมันสิไปเล็มอยู่พี่น้อง เสียดาย
แม่ฉันอยากรถ แม่ฉันนมส้มนี้ไปแล้ว อยากกินของแม่อยู่ไหมอ่ะ
ลองชิมดูค่ะ แซ่บ อู้ สุดยอด แซ่บ เฮ้ย ยังหมดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า